สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้นะคะ วันนี้นะคะออมมีแบรนด์หลักนะ เป็น Honda นะคะ มาแนะนำกับคันนี้เลยนะคะ Honda CRV นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 2.4 ตัว EL ได้รถปี 2019 นะคะทออโต้ตั้งขายอยู่ที่ 799,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะมาพร้อมกับไฟหน้า Full LED ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมตัดกับโลโก้ตัว H ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวรถนะคะได้เป็นสีดำนะคะ เดิมๆจากโรงงาน คันนี้โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ในส่วนของด้านข้างนะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะอัลลอย two-tone ปัดหน้าเงาสวยๆแบบนี้เลย กระจกพับข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ มีตัดลายไม้ตรงคอนโซลด้านหน้ากับแผงประตูแบบนี้เลยนะคะ มีปุ่ม Engine Start มาให้เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยแบบ Multi Function ค่ะ มี Cruise Control นะคะ ในส่วนของหน้าจอได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ระบบแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ สวยๆเลย ตัวเบาะนะคะไม่มีรอยฉีกขาดรอยย่นเลยนะคะ คันนี้ได้กระจกแท้เดิมของ Honda ทุกบานเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย มีแอร์ตอนหลังมาให้2ช่องแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ Wireless Charge นะคะ2รูแบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านท้ายกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็มีเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดมาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบนี้เลย หากพี่ๆท่านไหนกำลังตามหารถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น Honda CRV นะคะ ได้เป็นเครื่อง 2.4 ตัว EL ปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาท หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะเซลออมนะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลย ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ